สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการต่อวงจรไฟฟ้านะคะ การต่อวงจรไฟฟ้ามีทั้งไฟฟ้ากระแสตรงและไฟฟ้ากระแสสลับ มีทั้ง 3 แบบ คือการต่อวงจรแบบอนุกรม ขนาน และผสม โดยการต่อแบบอนุกรม คือการนำโหลดต่อเรียงกัน โดยปลายของโหลดที่ 1 จะนำไปต่อกับต้นของโหลดที่ 2 ต่อกันไปเรื่อยๆ จากนั้นนำต้นของโหลดต่อเข้าขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า และปลายของโหลดต่อเข้ากับขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งการต่อวงจรแบบอนุกรม จะมีกระแสไฟฟ้าไหลได้ทิศทางเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดหนึ่งเปิดวงจรหรือขาดเสียหาย ทำให้วงจรทั้งหมดไม่ทำงาน การต่อแบบขนาน คือการนำต้นของโหลดทุกๆตัวมาต่อกัน จากนั้นก็ต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดขั้วบวก และนำปลายของโหลดทุกๆตัวมาต่อรวมกัน จากนั้นมาต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดขั้วลบ ซึ่งทำให้กระแสไฟฟ้าสามารถไหลได้หลายทิศทางขึ้นอยู่กับจำนวนของโหลดที่นำมาต่อกัน เมื่อวงจรมีเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวใดตัวหนึ่งขาดหรือเสียหาย หรือวงจรมันเปิด เครื่องไฟฟ้าที่เหลือก็ยังใช้งานได้ตามปกติ การต่อวงจรแบบผสม คือการนำวงจรอนุกรมและขนานมาต่อเข้าด้วยกัน เมื่อเราคำนวณแรงเคลื่อนไฟฟ้าในวงจร วงจรอนุกรมที่แรงดันเพิ่มและกระแสไฟฟ้าเท่าเดิม ก็จะได้แรงดันไฟฟ้า 3 โวลต์ และกระแสไฟฟ้า 1 แอมป์ ส่วนการต่อแบบขนานที่ทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่าเดิม และกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเท่ากับ 1.5 โวลต์ และกระแสไฟฟ้า 2 แอมป์ ขอบคุณค่ะ